พอเบื่อแกงเผ็ดเตแกงส้มแกงไรแล้วตึงต้มมาม่าเลยทีนี้แต่ที่ต้มเป็นเรื่อยร้อยต้องมีเครื่องเปิดตู้เย็นเสียก่อนตู้เย็นมีไรมั่งวันนี้จ้านจวนคะน้ากับลูกเขือเทศลีปีซอสต้มน้ำเลยต้มน้ำให้ปรุงพอน้ำปรุงก็ใส่เส้นไปก่อนใส่เส้นพอนวลนวลก็ใส่เกลือเลยแต่ว่าต้มเค็มเนื้อไว้เลยสองสามมือแล้วมันยับเอือนใส่ผักเสร็จก็ใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มานั่นเลยอย่าใส่หมดเดี๋ยวมันตีเค็มพอปรุงรอบก็กะใส่ถ้วยเลยเอาแม่ถ้วยมาเลยมันตีไม่เอมใส่น้ำมาม่าก็เดี๋ยวน่ากินดีต้มไข่ใส่สักหน่วยก่อนคลายไปเลยมือนี้เอมถึงวันเย็นแล้วลองไปทำกันเลยตา